วิธีจ่ายค่าแอดโฆษณากับ Facebook ด้วย True Money Wallet สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊ก ภิรมย์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องของผมก็จะรวบรวมการเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับจะเป็นหมวดหมู่ไว้ให้แล้ว แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ คนละหนึ่ง Subscribe นะครับ จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ทีนี้ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการใช้บัตร True Money Wallet เนี่ยนะครับ ที่เราเอามาทำเป็นบัตรเดบิตเนี่ยนะครับ เพื่อเอามาจ่ายแอดโฆษณานะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่ตัวของ True Money Wallet ก่อน เพื่อทำอะไรครับ ไปไป เอ่อเขาเรียกว่าไปทำบัตร Banking เอาไว้ก่อน อ่ะ วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวขอเข้าถูกก่อนนะ อ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาแล้ว ทีนี้ตรงตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีขึ้นมาให้เรานะครับ เราต้องเข้า เราเราเราลองคลิกตรงคำว่าฉันดูนะครับ อ่ะ ตรงคำว่าฉันนะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้มันจะมีคำว่า wecard อ่า นะครับ มี wecard ทีนี้ของท่านใดเนี่ยที่ยังไม่ได้ทำ wecard นะครับ ยังไม่ได้ทำ wecard นะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูนะครับว่า wecard เนี่ยทำยังไงนะครับ เนี่ยผมทำมาสอนไว้ให้แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ ผมก็คลิกที่ wecard นะครับ อ่า แล้วผมจะเข้าไปดูบัตรแล้วนะครับ ทีนี้การจะดูเลขบัตรตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ เราเองจะต้องมีเงินตรงนี้อยู่นะครับ ขั้นต่ำคือ สี่สิบ บาทนะ ถ้าไม่มีเนี่ยเราจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับ พอเรามีเงินแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เข้าไปดูได้ อ่ะ กดที่ดูเลขบัตร อ่ะ เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านก็ใส่รหัสผ่านไปครับ อ่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้รหัสผ่าน เราก็จะได้หมายเลขของบัตรมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหมายเลขบัตรเนาะนะครับ วันหมดอายุอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้มีรหัสหมดอายุตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ได้นะครับ เนี่ยเรามีเงินอยู่นะครับ อันนี้คือเราต้องรู้นะนะครับ เราจดหรือว่าเราเอาไปพิมพ์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่ออะไร แนะนำว่าให้ไปพิมพ์เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ยิงแอดโฆษณาไปจ่ายค่าแอดเนี่ย จะได้ไม่ต้องเข้ามาดูตรงนี้อีก เราก็กดไว้นะครับ อ่า แล้วก็ อ่า วันหมดอายุนะครับ แล้วก็รหัส สี่ตัวนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่าในนี้ไม่ค่อยมีเงินหรอกครับใครดูไปก็เอาไปทำอะไรไม่ได้นะโอเคไหมแต่ใครจะเติมเงินเข้ามาในนี้ให้ผมก็ได้นะนะครับอ่ะโอเคเช็คนิดนึงนะครับว่าตรงไหมนะครับ โอเคตรงนะ ปึ๊บอ่าโอเคนะครับเสร็จแล้วผมก็ออกไป ทีนี้พอผมออกไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเข้าไปที่ตัว ad อ่าตัว ตัว Facebook Ad ของผมนะก็คืออันนี้นะครับอ่าพอผมเข้ามาที่หน้านี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไปเลยมาจ่ายเงินกันตรงนี้นะคลิกตรงนี้เลยครับปึ๊บ สามขีดนี่ไปที่การชำระเงินนะครับแล้วนะครับเรามาเลือกวิธีการชำระเงินก็คือ อ่า มายังมาแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาที่ตรงนี้ครับการตั้งค่าการชำระเงินกดเข้าไปครับตรงนี้นะ อ่ะ แล้วให้เรามาตรงนี้นะครับการชำระเงินนะครับกดเลยเพิ่มการชำระเงินครับ แล้วนะครับ เอาบัตร เรากดตรงนี้นะบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตกดครับ อ่าแล้วตรงนี้นะครับเราผมใส่ไว้หนึ่งร้อยบาทก่อนนะครับแล้วก็กดถามว่าใส่ศูนย์ได้ไหมอ่ะผมลองไม่ใส่ตังค์ได้ไหม ไม่ได้นะครับอย่างน้อยต้องใส่อ่ะสิบบาท อ่ะ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นมายอดคงเหลือเท่าไหร่อ่ะนี่นะ คือเราจะเติมเท่าไหร่เราใส่ไปเลยนะโอเคไหมนะครับถ้าเราจะเติมห้าสิบก็เติมเติมร้อยก็ร้อยเติมพันก็พัน โอเคไหมเสร็จแล้วนะครับก็กดตรงนี้ ถัดไป เนี่ยมันก็จะมีเลขบัตรมาให้เราเราก็เอาเลขบัตรที่เราได้มาเนี่ยแหละครับใส่เข้าไป อ่ะผิดนะครับอันนี้เขาให้ใส่ชื่อผมก็เอาเลขเลยลืมอ่าน ชื่อตรงนี้นะครับก็คือชื่อเราที่เป็นภาษาอังกฤษที่เราเอาใส่ไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อ่านะครับใส่ให้ถูกนะ นะครับแล้วก็ใส่วันหมดอายุนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ตัวเลขที่เขาให้มานะครับนี่เห็นไหมครบตามจำนวนชื่อนะครับ อ่าเกือบผิดเห็นไหม อ่านะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าให้เรานะครับอ่าผมเข้าไปเช็คชื่ออีกครั้งหนึ่งถูกไหมนะครับ อ่ะถูกนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ กดบันทึกครับ แต่เราต้องมีเงินอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ มันต้องมีเงินอยู่ในนี้เนี่ยตัด ตัดเงินไปแล้วนะเห็นไหมครับแล้วเราก็กดยืนยันนะครับปึ๊บยืนยัน นะครับ นะเห็นไหมเงินก็เข้ามาเรียบร้อยก็เรียบร้อยนะครับเติมเงินเห็นไหมอันนี้คือเราเราเลือกในการที่จะเติมเงินเข้าไป ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเราเลือกในครั้งแรกเนี่ยคือการเติมเงินเข้าไป ระบบมันจะเป็นการเติมเงินตลอดเลยพอครั้งต่อไปแล้วอะทีนี้เราจะเลือกเงินเลือกเติมแบบไหนก็ได้แล้วเห็นไหมมี master เข้ามาแล้วนะครับเรากดเพิ่มอีกทีนึงก็ได้เห็นไหมเนี่ยทีนี้เราจะมาเพิ่มแบบแอง banking ก็ได้แบบนี้ก็ได้ ได้หมดเลยเห็นไหมครับ โอเคไหมอ่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ไม่ยากแล้วเพื่อนๆก็สามารถใช้ True Wallet ในการยิงแอดโฆษณาได้ นะครับโอเคไหม จะได้มีช่องทางในการชำระเงินในหลายๆช่องทางนะครับแต่อย่าอย่าลืมอย่างที่ผมบอกคือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่พยายามทำเงินให้มันเหลือมากกว่าที่มันจะต้องตัดแอด แล้ว Facebook เราจะไม่ค่อยโดนโดนโดนเตือนหรือว่าโดนแจ้งเตือนว่าคุณไม่ปฏิบัติตามกฎในการตัดเงิน ถ้าเราจ่ายเงินตรงนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยโดนปิดบัญชีนะแต่ลองจ่ายผิดสักครั้งหนึ่งสิ มันเตือนหนึ่งครั้งบางทีเตือนแค่ครั้งเดียวแล้วมันปิดบัญชีเราเลยนะ เรายิงแอดไม่ได้เราต้องไปสมัครใหม่ครับ แล้วถามว่า เป็นยังไงต่อล่ะก็มีประเด็นก็คือไอ้เลขของ Mastercard อันนี้ที่มันเป็นของ True Wallet เนี่ยเราใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องไปสมัครใหม่ แล้วมันทำไม่ได้ไงเพราะว่ามันใช้เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม เราก็ต้องไปสมัคร Facebook ใหม่ แล้วก็ไปเลือกวิธีการเติมเงินแบบโอนเงินเอา อย่างนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าพยายามอย่าทำผิดกฎถ้าทำผิดเงื่อนไขของเขาถ้าเราไม่ทำผิดยังไงเราก็ไม่มีโอกาสเราก็ไม่โดน ไม่โดนปิดบัญชี นะครับจ่ายเงินให้มันเกินเกินไว้อย่าไปพอดีหรือว่าอย่าไปน้อยกว่าแอดที่เราตั้งไว้อันนี้คือผมผมเน้นย้ำทุกๆวิดีโอที่บอกเรื่องของการตัดเงินนะครับมันคือหัวใจนะบางคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันเรียกเก็บ ถ้ามันเรียกมันเผลอวันบางทีบางวันมันเรียกเก็บ แบบอัตโนมัติแล้วเราเราไม่มีเงินในบัญชีให้มันเก็บเนี่ย โอ้อันนี้ผิดมหันต์เลยนะ มันตัดเงินเราไม่ได้สองครั้งมันปิดบัญชีเรานะครับ อ่านี่คือเรื่องหัวใจสำคัญฝากเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับคือการใช้ True Money Wallet ในการที่จะมาทำเป็น wecard แล้วเราเนี่ยนะครับเอามาใช้ในการจ่ายค่าโฆษณา โอเคไหมถ้าเกิดว่า ในระบบเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราเติมเงินอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เนี่ยคือเกินการเติมเงินเข้าไปแต่ถ้าเขาไม่ได้ให้เราเติมเงินนะครับเขาให้เรา เขาให้เราทำอะไรครับเขาให้เราตัดเงินเนี่ยนั่นแปลว่าใน wecard ของคุณจะต้องมีเงินอยู่สมมติว่า วันนี้ต้องจ่ายสามร้อยในบัญชีของคุณต้องมีสี่ร้อยนะ อย่าลืมมันมีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับบางอันนะมันตัดภาษีด้วยพอมันตัดไม่ได้ปุ๊บ มันก็มองว่าเราเหมือนเราฉ้อโกง เพราะฉะนั้น อันนี้คือหัวใจหลักหัวใจสำคัญนะครับ ในในหลายอย่างที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไป นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูแล้วกัน ก่อนจะจบการบรรยายก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะครับ จะมาสอนวิธีการตั้งค่า ก่อนที่จะไปยิงแอด ก็คือตั้งค่า เอ่อตั้งค่าการตัดเงินหรือการโอนเงินเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะไปยิงแอดแล้วกันนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยงงกับวิดีโอแรกก็ เดี๋ยวเอามาเอาไปหา Facebook มาทำก่อน นะครับ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมาก ขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ ใครไม่กด Subscribe ให้นะ ขอให้ไม่มียอดด้วยนะ เออ จะบอกให้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ